เผยช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดีเตรียมชี้ขาดอนาคตเมสันกรีนวูดมีอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้ เผยช่วงเวลาที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์เตรียมชี้ขาดอนาคตเมสันกรีนวูดดาวยิงอนาคตเคยไกลมีอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้นั่นคือเซอร์จิมแรดคลิฟ ว่าที่เจ้าของร่วมสัดส่วน 25% ของทีมที่จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจโดยคาดว่าจะประกาศในช่วงหน้าร้อนตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมากระแสข่าวของเมสันกรีนวูดแม้จะไม่หวือหวาที่เป็นข่าวดังครึกโครมเหมือนตอนแรกแต่ทว่าบรรดาสื่อก็รายงานข่าวความเคลื่อนไหวของตัวเขาเป็นระลอกโดยมีข่าวทั้งทีมงานของทีมแชมป์ลีกผู้ดี 20 สมัยโผล่ที่สนามของเคตาเฟ่บ่อยครั้งจนทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะนำตัวเมสันกรีนวูดกลับมาค้าแข้งยังชายคาโรงละครแห่งความฝันอีกครั้ง สำหรับยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ปล่อยตัวเมสันกรีนวูดออกไปให้กับเคตาเฟ่สโมสรในศึกลาลีกาสเปนยืมตัวด้วยสัญญาระยะเวลา1ฤดูกาลแม้ศาลยกฟ้องจากข้อหาทำร้ายร่างกายและบังคับมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบไม่ยินยอมจากแฟนสาวโดยตัวเขากำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจทำไป2ประตูกับอีก3แอสซิสต์จากการลงสนาม11นัดในลีก